สวัสดีครับ มายามลีครับ พาพี่น้องมายามลีน้ำให้หน้าครับมื้อนี้ เฮ็ดลีไว้หม่องคะน้าเลยครับ มาครับติดตามเบิ่งน้ำกันครับ เข้ากับพวงงามเลยครับ กำลังพอดีครับ นี่ครับลี เฮ็ดไว้กลางคันนาเลยครับ น้ำก็กำลังไหลเลยครับ ปลามาเล่นน้ำกับสิไหลลงลีนี่แหละครับ นี่ครับ ปลากสิเล่นน้ำแถวนี้แหละครับ น้ำ ถ้าน้ำไหลแห้งก็ ลงไปกับน้ำนี่แหละครับ นี่ครับ ช่องทาง ปลาลงครับ เสร็จแล้วเราก็ไปโยกเอาทั้ง ทั้งท้ายพุ่นแหละครับ มาครับ ยามลีน้ำกันครับ ยกมึงดูเป็นตาสิได้ป่าอยู่บ่ครับ คือเงียบแท้เนาะบัดนี้ เงียบอยู่ครับ ป่ายังบ่เข้า ต้องต้องรอฝนตกพุ่นแหละครับ ฝนตกป่าเล่นน้ำจังสิเข้าลี มื้อนี้บ่หมานครับ ศูนย์แต้มครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ